มอน
เศษหม้อดินเนี่ย บุกป่าฝ่าดง ตอนนี้ผมเดินทางคิดว่ามาเจอ เพิงผาโอ้ยมีฝ่ามือแดงเหรอ
มอน
เศษหม้อดินเนี่ย
เต็มเนี่ย
ทักทายเพื่อนสมาชิก Khomsan channel ใน YouTube นะครับ วันนี้พาเพื่อนมาเดินป่า พอดีเดินลัดสวนเข้ามานิดหน่อย เราเห็นภาชนะสิ่งนี้ครับ เป็นภาชนะเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็ให้เพื่อนได้ดู อันนี้เป็นปัจจุบันก็เป็นสวนยางเขานะครับ ปัจจุบันเป็นสวนยางครับ เราเดินทางมาจากที่นี่จุดนี้ ตัวนี้เป็นเนินดินนะครับ เนินดิน ตัวนี้เป็นหน้าผาภูเขาหินปูนสูงๆ เป็นไปได้ว่าที่นี่น่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคนโบราณ ที่อาศัยตามเนินดินเตี้ยๆ ที่อยู่ในหุบเขา แห่งนี้นะครับ
กูลงห้วย
นี่ก็ยังมีพี่โฮก็หาได้เรื่อยๆ อ๋อ ดู ไม่รู้ว่ายุคไหนนะครับ โอ้เป็นลายด้วยเนี่ยโอ้ สีแดงอยู่ ยุคใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับ แหล่งที่พบก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพยายามหาไปเรื่อยๆ อย่าเดินทางเข้าไปในป่าแบบนี้นะครับ เนินดินเนินดอยแบบนี้ อันนี้เป็นดอยภูเขาสูงชันเลย เป็นภูเขาหินปูน สวยเลย บุกป่าฝ่าดง
ไปของเรา
เราก็จะเริ่มไต่หน้าผาขึ้นไปแล้วนะครับ
วันนี้เป็น วันนี้เป็นลิง
ความยากของการปีนป่ายหน้าผาก็คือการลง การขึ้นนี่ก็พอตัว มองเห็นทั่ว อยู่ แต่ว่าการลงเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่า จุดไหนต้องจับ จุดไหนต้องห้อย จุดไหนต้องดึง ต้องค่อยๆลงไปนะครับ นี่คือ ที่มาแห่งการสำรวจของพวกเรา อาจจะกินเวลาหน่อยนะครับ อาจจะไม่เหมือนแต่ละสถานที่ที่เขาปูพรม ปูพรมให้เดินไปแล้วนะ ของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ต้องทำใจ บางทีก็เจอข้อมูลบ้าง บางทีก็ ไม่เจออะไรเลยนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ถือซะว่าเราพาเพื่อนได้มาชมความงามของธรรมชาติในป่าหินปูน ป่าเขาที่นี่เถาวัลย์สวยๆคดไปคดมา การลงปีนป่ายตามหน้าผา ที่ทุลักทุเล พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ก็ไม่โคตรเหมือนเลย
ในน้ำใจคน ตอนนี้จะเดินทางไปที่ดอยช้าง เราก็มาผ่านห้วย ลำห้วย ที่อยู่บนภูเขา เพื่อนเชื่อไหมครับว่าผมเดินในแนว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาแบบนี้ตลอดเดินทางมาตั้งแต่ หกร้อย เมตรได้ เพื่อจะมาดูหน้าผาแห่งนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ กับความคิดฝัน มันย่อมแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ หน้าผาที่ผมเดินทางมาถึงนี้ที่นี่ไม่เจอภาพเขียนสีอะไร และผมก็ยังจะพยายามเดินทางต่อไปเรื่อยๆ เวลาในขณะนี้เป็นประมาณ เวลาประมาณสองโมงกว่านะครับ เราจะมีเวลาอยู่ที่นี่อีกประมาณสัก ไม่ถึงสองชั่วโมง ท้องฟ้าก็จะมืดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปอีกเล็กน้อยนะครับ เราก็จะได้เตรียมตัวเดินทางกลับก่อนที่ฟ้าจะปิดครับ ตุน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 อู้สวย อืม โคตรสวยอะ
หกร้อยหกร้อยเก้าสิบอ่ะ
เกือบเจ็ดร้อย
เกือบเจ็ดร้อย
ตอนนี้ผมเดินทางคิดว่ามาเจอเพิงผา แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีภาพเขียนสีหรือเปล่า ดูลักษณะด้านล่างของเพิงผา
โอ้คนหาสวย
มันสวยนะ แต่ไม่แน่ใจจะมีภาพเขียนสีไหม พยายามกำลังเดิน โอ้ มีกระสอบ มีที่พัก เดี๋ยวกำลังจะมองดูเพิงผาที่นี่ครับ ว่ามีร่องรอยอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆคือมีร่องรอยการมาพัก มีการขีดเขียนของคนยุคสมัยใหม่ เป็นภาษาไทย ห้ามตายบ่มีท้ออะไรไม่รู้นะ ห้ามตายบ่มีท้ออะไรไม่รู้ ตรงนั้นภาพเขียนสีหรือไม่โอ้โหมาดูนี่หน่อยเนาะตีแดงๆนี่ภาพเขียนสีหรือเปล่า
โอ้สีแดงๆนี่แม่นะ
ลองเดี๋ยวให้พี่โฮ
สีแดงกว่านี้แม่
ดูใกล้ๆตรงนั้นนะครับ จุดนั้นก่อน เดี๋ยวผมขอดูเซอร์เวย์รอบๆดีๆก่อนนะ เอาเป็นว่าเรามาเจอเพิงผาที่นี่ ตรงนี้มีร่องรอยของคนเข้ามาพักแล้ว โอ้ยมีฝ่ามือแดงให้โห
ฮะ
นู่น
มามือแดงอ่ะ
ใช่ ฝ่ามือแดง แต่มันขึ้นไม่ได้ไงวะ
มันต้มก่อนมีต้นไม้ยังไงต้อง
เออดูดีๆมีหลายอันเลย มีสอง มีสองแล้ว
โอ้
ลุง
ไม่หรออุ้ยขนลุกเลยอะ
เรียก นู่นนู่นนู่นเห็นเหรอฝ่ามือบนบน
ไหน
บนบนสุด
ไหน
นู่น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 
อ๋อ
ฝ่ามืออุ้ยตื่นเต้นว่ะ มันทำไมมีอันเดียววะ
เฮ้ยมันต้องมีสีแดงๆเนาะต้องเขียนไว้อย่างกันนะ
น่าจะเอาแล้วเอาแล้วผมเจอฝ่ามือแดงแล้วแล้วทีนี้ ผมก็จะมองจุดอื่นไปด้วย ที่นี่มีการตีผึ้งหรือว่าล่าผึ้งด้วยเป็นผาผึ้ง ถ้าใครไม่เรียกว่าอะไรเราจะเรียกที่นี่ว่าผาผึ้ง นู่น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 ตอกไอ ตอกทอย ตีผึ้ง เอ๊ะทำไมมีจุดเดียวไม่แน่ใจเอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อนแป๊บหนึ่ง เอางี้ดิเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอถ่ายบรรยากาศ ตัวนี้มีคราบคราบงูนะ ผมขอถ่ายบรรยากาศตรงตรงบริเวณหน้าผา แล้วผมจะพยายามมองหาให้ทั่วนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะใช่ภาพเขียนสี ใช่ฮะหรือว่าเป็นเส้นเดี๋ยวผมลองลองลองมองดีๆแต่ว่าเมื่อกี้นั่นเป็นภาพฝ่ามือแดง ปะเข้าไปข้างบน แต่ปกติที่นี่ทำไมแดด ถึง ฟาดถึง มีการขีดเขียนเป็นภาษา ไทย
ตรงนั้นมันรุดออกหมดแล้วค่ะ
นั่นน่ะต้องมองหาดีๆอ่ะ
พี่ตรงนี้เอาเนี่ยตรงเนี้ย
ดีไม่ดีตรงนี้มันถล่มลงมามันอาจจะภาพจะอยู่ด้านล่างพวกนี้หรือเปล่าเราเราไม่แน่ใจ ตอนนี้ผมกับพี่โฮเจอแล้วก็จะขอ mark mark ตำแหน่งไว้
เออ
ดู ฝ่ามือนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าด้านล่างเขา ยังพอมี พวกหม้อพวกไหพวกอะไรหรือเปล่า อันนี้คือข้างนะครับ รู้ได้ไงว่าคือข้างครับต้องอ่านครับตรงนี้
ค่ะ
<laughs> ข้างเขาพยายามบอก
นี่
เออดีเนาะดี สมัยใหม่ด้วยอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ นี่เป็นธรรมชาติ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
มันต้องมีฟังครับ
เนี่ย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  อันนี้เออไอ้โหเหมือนซัดไปโห ไอ้โห
นะ
อันนี้หรือเปล่านี่เป็นหัวมันเนี่ย นี่ขานี่ขาหลังอันนี้หาง ลองขอจอยดูดีๆแล้วตรงเนี้ย
แต่เนี่ยมันรุดออกไปแล้วเนี่ย
อันนี้อะไรไม่รู้ แล้วก็มี อาบนู่นด้วยนะ อันนี้ผมถ้าผมมองนะ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นรูปร่างเป็นวัวหรือเปล่า อันนี้ขา ขาหลังซ้ายขาหลังขวา ขาหน้าขาหน้านี่หัว ที่นี่ปัจจุบันยังเหลือร่องรอยของรังผึ้งหลวงที่มาเกาะตามหน้าผาต่างๆนะครับ แล้วก็มีร่องรอยของคน ขึ้นมาตีผึ้งณสมัยปัจจุบัน แล้วก็จะมี คนปัจจุบันที่เขาเขียนตามเงื้อมผาเป็น เป็นการเขียนเป็นภาษาไทยส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าผมมาติดใจตรงนั้นนะฮะ เป็นรูปของการสแตมป์ฝ่ามือสอง สองฝ่ามือ มีข้างขวาอยู่ด้านบนข้างซ้ายด้านล่าง แต่ทีนี้ ก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันมันมีจุดเดียวหรือเปล่า หรือว่ามันจะอยู่ใต้เพิงผาตรงนี้แล้วมันอาจจะทรุดตัวลงภาพเขียนสีอาจจะอยู่ด้านล่างนี่หรือเปล่า คือตรงนู้นเราก็เจอ เจออีกภาพหนึ่งมีสองจุดอะหนึ่งจุด อ่าสองจุด แล้วก็ด้านล่างตรงนี้อีกนะฮะ อันเนี้ยเราไม่ใจไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น อะไรยังไง ถ้าไปถอดสี ถ่ายรูปแล้วก็ทำเป็นอินฟราเรดภาพอะไรเขาเรียกว่าอะไร grading ดูดีๆเนี่ยอาจจะมีภาพปรากฏอีกเยอะเลยก็เป็นไปได้นะฮะ โอเคเป็นเพิงผาใหญ่
ผมน่า น่าสงสัยตรงนั้น ตรงนั้นกับตรงนั้นสองจุด
อืม มันน่าจะมันโดนแดดลวงนะ ถ้าดูปัจจุบันนะ
แต่มันรั่ว
นู่นโอ้ผาผึ้งอยู่ป่านู่นน่ะนะ
ขึ้นได้ไงวะ
คือหนึ่งคือมันโดนแดดล้วง ก็อาจจะทำให้สีของภาพเขียนสีนั้น จางหายไป
เนี่ยไม่รู้ข้างใต้หินนี่มีหลุดหลุดลงมาเนี่ย
อืม เนาะ เสียดายโทรศัพท์แบตหมด ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็น เที่ยงสี่โมงเย็นก็ประมาณสี่ชั่วโมง ไม่แน่ใจว่ากี่กิโล สรุปก็คือเรา ไปเจอฝ่ามือแดงที่เงื้อมถ้ำนะครับ และภาพอื่นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มีภาพองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ มีฝ่ามือแดงของยุค ก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็มีของ ยุคสมัยใหม่นะครับ เป็นหนังสือภาษาไทยเขียนทับลงไปด้านล่าง เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดหากินมีรังผึ้งมีอะไรต่างๆ เยอะแยะนะครับ มาตีผึ้งมาอะไรกันนะครับ ส่วนฝ่ามือแดงเนี่ยเราสันนิษฐานว่า ได้ฟังข้อมูล จากบางท่านมาก็คือ ฝ่ามือแดงเนี่ยถ้าเกิดว่ามี หลายๆภาพหลายๆมือซ้อนกันเนี่ย หลายๆฝ่ามือก็บ่งบอกถือว่าเป็นแหล่งพิธีกรรมใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเป็นแหล่งที่ ลักษณะมีอันสองอันมือสองมือก็น่าจะเป็นลักษณะของความแสดงเป็นเจ้าของ ถ้ำแห่งนี้เราเพิงผาที่นั่นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมตรงนี้เหมือนลานกิจกรรมของคนโบราณเลย หินตั้ง ดูสวย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ